Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เอาละครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำเทคนิคละกันนะผมวันนี้เดี๋ยวเรามา แนะนำเรื่องของการแทงยังไงให้คู่แข่งประกบตัวยากนะครับผมก็ วิธีการเล่นเนี่ยเราต้องแทงให้มันหลุดจริงๆนะครับผมถ้ามีช่องปุ๊บนะครับผมแล้วเราต้องเล่นเร็วนะครับรับรองว่าคู่แข่งจะประกบตัวเราไม่อยู่นะครับผมอ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเล่นละกันนะครับผมอ่ะโอเค มาครับวันนี้มาในชุดของบาร์เซโลนาครับส่วนฝั่งของคู่แข่งมาในชุดของอินเตอร์มิลานครับ ชุดสีขาวครับส่วนฝั่งเราชุดบาร์เซโลนา เดี๋ยวน้ำเงินเลือดหมูครับอ่ะจังหวะนี้เลยครับ แล้วแทงต่อเลย อ่าพอหลุดปุ๊บเราก็เข้าไปจบเลยครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะที่แบบเราไม่ต้องจับบอลนะครับในจังหวะแรกเนาะนะครับผมที่ทำชิ่งกัน มันจะทำให้มันแทงหลุดได้ง่ายนะครับเพราะว่า อ่าเราเห็นช่องปุ๊บเราจะไม่จับบอลเพื่อให้ที่เพื่อที่จะให้จังหวะมันไม่เสียนะครับพอจังหวะไม่เสียปุ๊บ จังหวะบอลมันก็จะต่อเนื่องนะครับผมกองหน้าของเรามันก็เตรียมวิ่งเตรียมพุ่งอยู่แล้วนะครับในจังหวะแบบนี้เราควรที่จะแทงบอลเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับอืม ถ้าเป็นจังหวะแบบนี้มันก็อาจจะยังไม่หลุดเนาะเพราะว่านักเตะของเราเนี่ยมันวิ่งเข้าไปด้านในนะครับเอาจริงๆมันควรที่จะให้มันวิ่งออกมาด้านนอกเพื่อที่จะมีพื้นที่ในการรับบอลแต่ โดย เอ ไอ ของเกมอ่ะมันก็จะวิ่งควบคู่กันไปแบบนั้นนะครับผม อ่ะแต่ถ้ามีจังหวะแบบนี้เราก็แทงเลยครับเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะเลยแทงต่อไปเลยนะครับ อ่าเรามองดูจังหวะแรกนะผมว่าเราจะแทงไปให้ตัวไหนนะครับแล้วก็จังหวะต่อไปจะให้ตัวไหนต่ออะไรแบบนี้นะครับผม อ่าถ้าเรามองภาพออกปุ๊บนะครับการแทงทะลุช่องเนี่ยก็จะเป็นอาวุธสำคัญเลยที่ทำให้เราเนี่ยได้ประตูง่ายนะครับผมแล้วก็คู่แข่งประกบตัวยากนั่นเองนะครับ จังหวะนี้วนเข้าพื้นที่แต่ว่ามันแต่งเยอะไปครับจังหวะนี้ ไม่มีพื้นที่เท่าไหร่ ตัดได้จังหวะนี้ แต่เสียบจังหวะนี้ไม่โดนเลยครับแล้วโดนตัดฟาวล์แล้วจังหวะนี้โนเมนเดส ก็ซูโยนเข้ามาจังหวะนี้ เยอะไปเหมือนกันครับ แล้วเต็มมุมเล่นสั้น
Koksu va cortito.
ยังเกินกิจครับ แล้วโมดิบจ่ายขึ้นหน้ามาไม่ถึงเอ็มบัปเป้ครับจังหวะนี้ ให้มาที่โอกาซากิโอกาซากิกดเลยจังหวะนี้เข้ามือคุณตัวไปครับ นะครึ่งหลังมาเนี่ย คู่แข่งค่อนข้างที่จะทำเกมบุกใส่เราครับแล้วได้ตัดมาครับจังหวะนี้ ออกมาที่ดิยุบดิยุบยิงลูกนี้ โดนกูตัวเลยครับผมยังเซฟได้อยู่ เดี๋ยวมาเรื่อยๆแต่เราเนี่ยโดนใบแดงมาแล้วนะครับผมหนึ่งคนแล้วจังหวะนี้เสียบในเขตโทษพอดีครับโอ้เสียจุดโทษเลยครับจังหวะนี้ อือ
Hay que tenerlos bien puestos para agarrar la pelota en este tipo de momentos.
ครับก๊อกสู้ ตรงกลางไหม ตรงกลางอือไม่กลางแล้วครับ <laughs> ไปสายครับโอ้ตีตื้นขึ้นมาครับมาหาจังหวะต่อครับเมื่อเรามีโอกาสได้สวนแทงเลยครับ นี่แต่ว่าจังหวะนี้ได้ไหมโอ้โหล้ำหน้าครับ ต้องมองให้ไวจริงๆนะผมวิธีการแทงทะลุให้มันขาดนะผมแต่ว่าจังหวะนี้มันล้ำไปช่วงครึ่งตัวเลยครับ อืมแต่ว่าถ้าเรามองภาพออกเนาะในผมการแทงเนี่ยมันแทบจะหลุดแบบทั้งพวงทั้งยวงเลยนะครับแล้วเราจะได้เปรียบคู่แข่งมากอ่ะจังหวะนี้ลองโยนดูครับ เอ็มบัปเป้บอลลงเอาบอลลงจังหวะนี้ ไม่เข้าทิศเข้าทางเท่าไหร่เลยครับผม เดี๋ยวเป็นบอลสวนบ้างครับจะตีเสมอได้ไหม โอเคเราเก็บได้ครับจังหวะนี้แล้วกูตัวสามดาวขึ้นหน้าไป เรียบร้อยอ่ะโอเคครับประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของวิธีการแทงก็คือ อ่าลองแทงจังหวะแรกดูนะครับผมเป็นเบสิกเล็กๆน้อยๆที่แบบง่ายมากๆครับแต่ว่าเอามาใช้งานได้จริงมากๆนะผมในการเล่นไม่ว่าจะลงแรงหรืออะไรก็ตามเนาะนะครับผมขึ้นดิวิชั่นได้เร็วมากนะครับผมอ่ะลองกันดูครับทุกคน
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม